เธอเธออย่าเพิ่งเตะ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรักไอ
เอาเข้ามาในค่ะเข้ามาในกายเลยค่ะ แล้วไม่มีเธอเราก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Arena Breakout และเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกม วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมามากกว่า สามแสน คน สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง LookBazChannel อย่าลืมใส่โค้ด L O O K B S ทุกครั้งที่เติมเพื่อรับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น ของนานาพ่อสาวไฟของหนูมาพ่ออะไรดี พ่อของลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นในไลฟ์สดในคลิปวันนี้นะคะ คือการแสดงล้วนๆไม่มีไม่มีการใช้ความรู้สึกตัวเองลงไปเล่นนะคะมันเป็นการแสดง
ตอนนี้ เขาเอาจริงแล้วค่ะ จะไม่ติดเล่นละ
มันไม่ใช่เรื่องจริง ทุกอย่างคือ
คืออะไรอุ้ย
ไม่เชื่อครับ
acting ลูกบาสยังคงรักคนดูของลูกบาส
ชุด ชุดอะไรอ่ะ
คนเดียว ทุกคนเป็น number one
อ้าว คนผิดคนเฮ้ย
ที่รัก
ชุดอะไรอ่ะ
เอ้ย เธอ เมื่อกี้ไม่มองใครมาเมื่อกี้
อุ้ยอืม เออคือพอดีว่า
ทำไมต้องไปมองอ่ะ
เกิดการ เข้าใจผิดนิดหน่อยค่ะเธอ
ทำไมต้องไปมอง
เรา
ก็เราก็เราก็อยู่ตรงนี้แล้วเธอแล้วเธอจะไปมองทำไม
คือ
แอด ไอจี
เธอเธอนอกใจเหรอ
ซารันยูศูนย์จุดหนึ่งแปด
คือ
สตรีมครับ
พอดีว่าเขา
เธอนอกใจ
คันหลังนะคะเธอก็เลยไปลี้เกาหลัง
ฮะ เธอไปเกาหลังให้ผู้หญิงเหรอ
<laughs> เปล่าครับเธอคือเขาไม่อยากให้เธอเห็นเวลาเขาเกาเขาเขาเกาหลังนะครับพอดีว่าเขากำลังทา สีบ้าอยู่
เหรอคะ
ใช่
แล้วไป
ใช่ค่ะเธอ
โอเค
ระวังนะคะ
อุ้ย เธอ
เฮ้ยไม่รู้ได้ไงเนี่ย เอ้าเฮ้ย ระวังค่ะเธอระวังนะระวังนะ
เธอมันบิน อุ้ยเธอมันอยู่ตรง
ข้างนอกนะ
ไปลี้แปลว่าไปแอบ
อยู่ข้างหน้าเขา
ตรงไหนคะตรงไหนตรงไหน
แล้วมันไปไหนแล้วอะ อุ้ยเธอเขาโดนแล้ว โอ้ <coughs> เขาขอโทษ
ให้ตายเถอะแต่ว่าเกินไปเมื่อกี้เขากำจัดข้างๆให้อยู่
ไปเรียกไปว่าไปแอบอ่ะ โอ้โห
ลงไหนดีคะเนี่ย
ไปลงบ้านเธอได้ไหมอ่ะ บ้านเธอลงที่ไหนอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าบ้านเวลาลงอ่ะ
เออ
ลงที่ไหนประจำ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
มิดมิดมิดค่ะมิดมิดมิด
มิดมิดเลยเหรอคะ
ลงมิดเลย
Oh my god! Wow!
อืม
ใช่สุดซอยอะไรอย่างเงี้ย
มิดเลยค่ะ ชอบเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะมิดหลังคาเลย
เราเราก็ชอบนะมิดมิดอะไรมิดมิดอ่ะ
Yeah, boy.
เฮ้ย
มิดอะไรคะ
มิดมิดก็คือมิสเตนไงคะที่รัก
อ๋อมิสเทนใช่ไหม
มิส
นึกว่าแบบมิสซิเทียน
ใช่ค่ะ My name is Missus Hian มิสซินเหียนไม่ว่าอะไร
นี่เธอไม่เคยฟังเพลงเพลงนี้เหรอครับเธอ
ที่รักที่รัก ที่รักเป็นคนที่ไหนเนี่ย
My name is Miss Tian อุ้ย <coughs> คือ
ที่รักที่รักเป็นคนที่ไหน
อย่าไปบอกใครนะคะคือ เขาเนี่ยมีมีเชื้อของแบบ แอล เอ อยู่ค่ะเธอ
แอล เอไหนลองพูดภาษาที่บ้านให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักประโยค
อืมจริง <coughs> ได้เลยค่ะเธออย่างเช่นคำว่าเขาหักเธอเด้อเป็นไงคะเขาหักเธอเด้อเขาหักเธอเด้อ
อุ๊ย
แอล เอ พอไหมรอยเอสน่ะ
คนอะไรเล่นมุกยังน่ารักเลยอ่ะ
อุ๊ย
มุกตั้งแต่แบบรุ่นปู่เล่นกันกับยายอ่ะมุกเนี้ย
เธอก็ชมเกินไปนะคะเนี่ย อือหือขนาดนี้เขาว่าเธอไม่ต้องชมเขาก็ได้นะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่ายังมีเล่นอยู่นะ พศนี้
บางทีเราก็ต้องแบบย้อนวัยกันบ้างค่ะ
เออโอเคค่ะเบ่บีอุ้ยอันนี้เราเรียกกัน
ใช ค่ะเบ
พูด
เบบี
บี
ได้ครับ
แล้วเหรอตอนแรกเราจะเป็นแค่
ขาด
ถุงนิ้วที่ดี
เธอกับเขาไม่ใช่เหรอ
โอ้ <coughs> ขาดของอะไรหรือเปล่าคะเบบี
ต้องเป็ดจุ้มลื่นสุดๆๆ
ของไม่ค่อยอยากได้แล้วอะ
อยากได้อะไรคะ
ตอนนี้ขาดยาค่ะรู้สึกไมเกรนจะกิน
ขาดยาอาคารอันนี้ค่ะ
อุ้ย
มีถังน้ำมัน
ยา
มียาด้วยอุ้ยเราเราชอบเผลอเลยเราชอบลืมตัวคิดว่าเธอเป็นแฟนเราแล้วทุกทีเลยอะเราชอบเผลอลืมไปจริงๆเราเราเป็นแค่
ว่าไงคะเธอ อุ้ย
แค่
เป็นแค่
คนคุย
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็คือแบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็น
ไม่ต้องเล่นแล้วเกมอะ
แค่พี่น้อง
อะไรกับฉันเลยนะคะ
ไปเป็นนักร้องดีกว่าไม่ต้องเป็นนักนักนัก stream เกม
คือแถวแถวบ้านเขาก็เคยพูดเหมือนกันแหละค่ะว่าทำไมถึงไม่ไปประกวดชุมทางสิงห์ทอง
ร้องเพลงเพราะขนาดนี้ทำไมไม่ไปประกวดนักมวยคะเนี่ย
โอ้จริงค่ะเธอแบบกำลังแบบเอาเสียงเพลงไปต่อยฮะอะไรอ่ะ
เธอร้องเพลงเพราะที่สุดในใจเขาละ
อยู่แล้วค่ะอยู่แล้ว
<coughs> เธอคารมดีอ่ะสาวน่าจะชอบเธอเยอะแน่ๆเลยเราไม่อยาก
คือเขาเนี่ยไม่ได้หวังให้สาวคนไหนมาชอบหรอกค่ะแต่ว่าหวังให้เธอมาชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยผมไม่เล่นไม่ลงไม่เล่นไม่ละเกม เล่นแกเลยแล้วกัน
โอ้โห
ผมจะไม่โสดแล้ววันนี้ทุกคนพูดแค่นี้ผมจะเอาคนนี้ไปเยยนะนาง
ผมน่ะ ไม่มีอ้อมค้อม
เฮ้ยว่าแต่เมื่อกี้เราถามเธอไว้อะว่าเธอรับงานไหมอะ
เออ งานอะไรคะเธอ
เราจะให้เธอมาเป็นแฟนเรา เราจะให้เธอมาเป็นแฟนเราวันหนึ่งแต่ไม่ต้องเป็นจริงนะเราแค่จ้างเธอเฉย
แหมนี่เธอจะ จ้างเท่าไหร่คะเนี่ย
ๆเออซาว
<coughs> ซาวหมายถึงแบบ จ้างแบบพาไปลงแบบซาวซาวหน้าใช่ไหม ซาวบาท
<coughs> วิเนอร์มีคนสิบคนเลย
อืม อุ้ยมีคนนะคะเธอ
พี่เขาช่องไหน
ลงไหนดีคะเนี่ยบ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
ช่องแคบ
บ้านนี้ดี
ไม่อยากจะบอกเลยอะห่วง
ดีไหมคะเนี่ยอะ ช่องแคบ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าช่องไหนอะ อุ้ยมีมี เธอ
โอ้ย
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเขาลงไปชุบดีกว่าเรามาซุปเธอแล้ว
มันเข้าหลังตลอดเลยอ่ะ
เอ้าเธอชอบไม่ใช่หรอ
อุ้ย
เออมันก็ ก็เธอบอกแล้วนะล็อบบี้เมื่อกี้
พ่อโดนเข้าหลังตลอดเลยลูกเอ้ยร้องทีละเออเออเออห้าขวบ
มันอันนี้ลงมาตามว่ะ
อ่า
มันอยู่บนหัวเธอ
สวัสดีนะครับ
โอ้โห
แล้วทำไมมันกางร่มให้เองวะเนี่ย โอ้ my god ยอดเลยพระเจ้าจอร์จ อุ้ย เฮ้ยตึงเกินค่ะเธอ
เธอมันมันโดดร่มมามันจะมา
เก่งเกินไปเปล่า
มันจะมาแรงแค้นอ่ะ
แร้งแค้น
<laughs> มันจะมาแรงแค้น
มันจะมาแรงแรงแคสใช่ไหมคะเธอ เอาไงดีคะ
จะในห้องเลยไหมคะในห้องไหมคะ
บวกเลยไหม ลุยเลยไหม
ในห้องไหม
อะไรนะคะ
ก็จะในในห้องในห้องไหมคะเนี่ย
อุ้ยเธอขาย ในห้องกันเหรอ
ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะ support ได้
เลยสาวค้างแบบเลิศเลิศ
ไหม เธอเรารั่วคนเดียวพอเธออย่ารั่วตามสิไปค่ะที่เอ้ยเธอไป เอ้ยช่างลืมตัวจริงๆเลย
แม่สรุปว่าจะเธอหรือว่าที่รักคะเนี่ย
เธอเธอเธอก็เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
แหม มาค่ะมาค่ะตามมาตามมา
โอเคค่ะเธอ คุณคิวได้หนึ่งตัวเองแล้วน่ะฮัลโหล ผมไปทำอะไรอยู่ ไม่เห็น
หลุดโปร
อืม
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
สเต็ปซิลต้องเข้าแล้ว
ไม่อยากอมเลยต้องอม
อืมสเต็ปซิลสเต็ปซิล บางทีก็ต้องบำรุงกันบ้าง
สมองสมองเธอมี airdrop อยู่ตรงนู้น
อืม อุ้ยโอเคค่ะเธอไปไปไปลุยค่ะลุย
อุ้ย มีรถอยู่ตรงนี้เอารถไปไหม
ไปค่ะไปอย่าไปหยองค่ะ โอ้ย รถอย่างเท่เลยค่ะเธอ
<coughs> ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีด
จังหวะนี้ รถก็แรง
อ๋อ แล้วก็
อืม แบบ
รู้ไหมว่าเราซื้อรถคันนี้มาเพื่อให้เธอนั่งคนเดียวเลยนะ
เอ้ย
ไม่เดินมีคนมีคน
โอ้ยขอบคุณนะคะเธอเอ้ยเอ้ยมีตัวค่ะเธอมีตัว
มีคนอยู่ในบ้าน ใช่ค่ะเธอ มันบินเหรอใครบินอ่ะ
เขาบินเองค่ะเธอ
เอาเธอแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
มันอยู่น่าจะชั้นสองค่ะเธออุ้ย
อยู่ชั้นสอง
อุ้ยไม่ใช่ค่ะเธอ
เธอมันบินมะใครบิน
เขาหนึ่งค่ะเธอ
เขาลากเขาลาก
เขาเจ็บมากเลย
ข้างบนหัวยังมีไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะเธอ มีค่ะเธอมีมีมี สวยค่ะเธอสวยสวยสวย
เออมันติดมันติดนะคะ เหมือนยังมีอีกตัวปะ สวย
น็อกค่ะเธอหมดหมดหมดค่ะเธอหมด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 ต
สวย สวย อื
ี
มน่ารักจังเลยอ่ะเล่นเก่งจังเลย
เอ้
ทำไมเธอเก่งอย่างนี้เนี่ย
ยอยู่กับเธอ
เราไม่เคยคิดว่าเธอเล่นเก่งขนาดนี้เลยนะเวลาเรา
แม่ตั้งแต่เป็นเธอตี้นี่คือแบบ
เวลาเราไปดูเธอเล่นทีไรอ่ะ
สุดยอดเลย
เราเห็นเธอเล่นกากมากเลยอ่ะทำไมเธอเล่นกับเราเธอเล่นเก่งจัง เป็นเพราะว่ามีเราใช่ปะ
จะถือว่าเป็นคำชมนะคะเธอ ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามีเธออยู่ด้วยไงล่ะถึงเล่นโหดขนาดนี้
อืมเธอ เธอเก็บฝีมือของเธอไว้เพื่อมาเล่นกับเราใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่เขาเก็บไว้เพื่อแบกเธอโดยโดยเฉพาะเลย
อืมน่ารักจัง
มีของนะคะเนี่ยตัวนี้เยอะมาก
ชมแบบอ้อมๆ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เธอระวังนะ
<coughs>
เราเอารถเราไปไหม
โอเคค่ะเธอโอเค
เฮ้ยเธอ
เอ่
เธอมันมาเป็นตี้เลยเธอ
อ <coughs> ว่าไงคะว่าไง
เธอ
ว่าไงว่าไงคะตรงไหนคะตรงไหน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  mark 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 หลังเลยค่ะเธอ
เธอหมดว่า
เรียบร้อยค่ะเธอหมดตี้หมดตี้ค่ะเธอหมดตี้แล้ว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 
ไหน โอ๊ย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว
นี่แหละ สเปคเราเลยเล่นเกมเก่งเสียงหล่อ โอ้
อืม <coughs> แหมเธอ
แล้วก็ cover เราได้
อีกแค่อีกแค่อีกแค่หกคนกับเธอแค่หกคน
เราต้องเอาไก่มาให้ได้นะคะ
ระวังนะบ้านนี้
บ้านนี้เหรอ
โอ้โห
บ้านนี้เหรอ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเธอขาข้างหลังข้างหลังมีนะคะระวังด้วย
อุ้ยข้างหลังอีกแล้วเหรอคะ
เราอยู่บ้านบ้านนี้ก็ได้ค่ะใช่ค่ะเธอใช่ใช่ใช่ระวังนะ
ตรงไหนอ่ะ เขาไม่เห็นอ่ะ
แหม เออ
เธอมาเธอช่วย
ฝั่งนี้ค่ะเธอฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วเมื่อกี้หมออยู่ฝั่งนี้
มีคนบินบินมาค่ะเธอตุยค่ะเธอตุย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 
ว้า เก่งลูก
ฝั่งนู้นเลยค่ะฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยระวังนะคะระวังนะระวังนะ
อืมไม่ไม่ไปอะค่ะกลัว
อืม
อืมกลัวจริงเลย
เสียงกะลี่กะลี่
นะ
ขอเข้าบ้านเข้าบ้าน อืม
อืม โอเคค่ะโอเคโอเค
กลัวค่ะกลัว
แม่เดี๋ยวเขาจะปกป้องเองนะไม่ตุยหรอก
อืมกลัวเสียงปืนจังเลยค่ะโอ้โอ้หน่อยโอ้โอ้หน่อย
โอ้โหโอโอนะโอโอนะโอเอนะแม่นขึ้นหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อืมขอขอขออ่อนโยนอย่างนี้ได้ไหมคะ
<coughs> อ่าแต่ก่อนเขาก็ยิงจะไม่เคยโดนนะ
เดี๋ยวมันมาแล้ว
แต่พอโดนบัฟนี่คือโดนเลยอ่ะ
เธอ เธอลงอย่างนั้นเลยเหรอ อุ้ย
ล้มค่ะเธอ
สุดยอด
เรียบร้อยค่ะเธอมีตัวอีกเธอมีตัวอีกตัวอีกตัวด้วย
อุ้ยเธอเราแตกเธอเธอไหวเธออยู่ข้างบนนั่นแหละ เราไม่น่าลงมาเลยอ่ะ เราขอโทษ
ระวังนะ อุ้ย
เดี๋ยวเราให้กำลังใจเธออยู่ตรงนี้เธอไหวเธอไหวมันเหลือแค่สามตัวแค่สาม
อุ้ยสวยแล้ว <coughs>
เสื้อลาย
ตัวหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหย
อะไรนะ
แค่สามหนึ่งไม่ถือว่ารวม
อุ้ย
เอ๊ะ
เธอไปไหนเธอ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 ไปไหน
ลายเด็กอมข้าวเหรอ
อืม แหม่อย่างน้อยเราก็
ทำทำไม
เขาไม่อยากให้เธอรอนานนะคะแต่ว่า
ทำทำไมคะแบบนี้อ๋อเธอไม่มีเราเธอก็ไม่อยากเล่นแล้วถูกไหม
<coughs> ใช่ถูก